สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้ท่านนะคะพลังงานไพ่ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ท่านได้ไพ่ สี่เหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้แปลว่า เงินถูกเปิดนะคะโชคลาภนะคะท่านมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆได้กุญแจนั่นแหละค่ะคือเครื่องมือที่จะทำให้ท่านได้สมหวังในสิ่งที่ต้องการผลประโยชน์รายได้ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ในตำแหน่งการเงินเป็น6ถ้วยเนี่ยค่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าได้บ้านได้ทรัพย์สินได้ด้วยนะคะไพ่สี่เหรียญกับ6ถ้วยหรือยังแปลการเซ็นสัญญาในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ที่เข้ามาก้อนใหญ่ๆได้ด้วยนะคะไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับความสวยงามเกี่ยวข้องกับเนอร์เซอรี่นะคะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าได้ทั้งหมดเลยรายได้ดีค่ะช่วงนี้นะคะ ใบถัดไปในตำแหน่งสหชาติเป็น5ถ้วยอันนี้อาจจะมีเรื่อง เขาเรียกว่าไม่เข้าใจกับเพื่อนฝูงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นประเด็นแบบน้อยใจกันได้ง่ายนะคะไพ่สเตรน ในตำแหน่งพันธุครอบครัวที่บ้านนะคะ คือรักใคร่กันดีหรือแปลว่าคุณแม่ก็โอเคนะคะ ในเรื่องของสุขภาพจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีปัญหาในตำแหน่งลูกน้องบริวารค่ะในตำแหน่งบุตตาอาริท่านอาจจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องทำอะไรผิดพลาดได้อันนี้ต้อง ดูแลให้ดีหรือลูกน้องท่านมีเกณฑ์ที่จะอยากออกจากงานเปลี่ยนงานก็ได้ถ้าท่านเป็น เจ้าของธุรกิจท่านจะต้องเตรียมการให้ดีเตรียมรับสถานการณ์ที่ลูกน้อง จะออกจากงานแล้วท่านจะต้อง เดือดร้อนในเรื่องของการหาบริวารใหม่นะคะไพ่9เหรียญอยู่ตำแหน่งเรื่องคู่ครองค่ะ9เหรียญอาจจะแปลแค่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันดูเหงาๆเศร้าๆนะคะ ดูเหนื่อยๆลงไปแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะคะเพราะไพ่ขยายดีหมดเนาะ3ถ้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ3ถ้วย6ถ้วย4เหรียญ นะคะมันก็แปลว่าปรับความเข้าใจกันได้ต่อให้จะมีไพ่5ถ้วยนะมันสามารถถ้าในการวางไพ่เขาเรียกว่า ตำแหน่งโยกหน้าลัคนาเพราะฉะนั้น5ถ้วยกับ4เหรียญแล้วชิ่งมาหา9เหรียญแปลว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจกันในเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ นะคะแต่ก็ยังสามารถคืนดีกันที่ไพ่6ถ้วยได้ด้วยนะคะในตำแหน่งสุภะนะคะ Page of Cup แปลว่าได้ข่าวดีผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนนะคะ ในตำแหน่งกัมมะแปลว่าทำงาน2อย่างควบกันอยู่ก็ได้และเป็นงานที่ เขาเรียกว่าท่านยังสามารถบริหารจัดการนะคะไพ่สเตรนอยู่ข้างบนด้วยงานลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ในตำแหน่งลาภะโชคลาภอาจจะได้จากคนอายุน้อยกว่าหรือได้จาก อายุของลูกท่านก็ได้หรือถ้าแปลลาภะ ผลประโยชน์ก็แปลว่าอาจจะเหมือนกับท่านสามารถที่จะ ไปดีลงานกับลูกค้าหน้าใหม่ๆแล้วได้ผลประโยชน์เข้ามาหรือเพื่อนเก่า ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของ ผลประโยชน์ในเรื่องงานนะคะเรื่องยอดเรื่องอะไรคือท่านมีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่สองถ้วยค่ะไพ่สรุปดีมากนะคะเพราะฉะนั้นไพ่สรุปสองถ้วยอาจแปลว่างานที่เครียดที่เคร่งเครียดอยู่เนี่ยว่ามันจะได้ไม่ได้เนี่ย กังวลอยู่เนี่ยนะคะในตำแหน่งกัมมะเป็น ราชินีพระจันทร์แล้วมี9ดาบแล้ว4ดาบงานมันนิ่งแล้วท่านยังคิดว่า ท่านจะไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไพ่สรุปออกมาแล้วว่าได้งานนี้นะคะได้ออเดอร์ยอดนี้ปังอย่างแน่นอนค่ะในเรื่องงานส่วนความรักถ้าทะเลาะเบาะแว้งแปลว่าการปรับความเข้าใจนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนั่นเองนะคะ นี่ก็คือดวงเดือนสิงหาคม 2566 ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ